วันนี้เราก็มาพูดคุยกันนิดนึงนะครับว่า <coughs> อาจารย์ณัฐนันท์เนี่ย ใช้อีกเฟซหนึ่งนะครับ ชื่อ Facebook ว่า Gitta ทารม G I T T A เว้นวรรค T A R O M Gitta ทารมนะครับ นี่คือเป็นเฟซที่ผมใช้ในการแจ้งเบาะแสส่งข้อมูลให้กับ องค์การโลกนะครับ เช่น ยูเนสโก หรือว่าองค์การบู เพื่อบอกข้อมูล ลับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างนะครับ แต่ผมไม่พูดออกมา ซึ่ง ผมเนี่ยเป็นเจ้าของเฟซของ Gitta ทารมเอง ก็ อย่าให้ใครมาปลอมแปลงเป็น เอ่อ เป็นเฟซผมนะครับ แล้วก็ไปอ้างนู้นอ้างนี่ เพราะว่าเฟซนี้เนี่ยสำคัญมาก มีอะไรก็ทักเฟซทักไลน์มาได้ครับ แล้วก็หลักการทำงานอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราอย่าคิดว่า เราทำงานรับราชการ เราทำงานบริษัทเป็นพนักงานเนี่ย ทำงานมานานแล้วเราจะต้องยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น เราจะต้องเป็นคนที่ โอ้โห super special กับคนอื่น อันนี้มันไม่จริงนะครับ สมมติคุณรับราชการเนี่ย เงินเดือน สามหมื่น ผมถามว่าคุณทำปีหนึ่งได้เงินเท่าไหร่ สามแสน สามแสนห้า สามแสนห้า ผมถามว่าพอกี่ สิบสองเดือน อันนี้เราไว้ใช้เป็นฐานเฉยๆนะครับ เพื่อเวลาเอาไปเป็นต้นทุน เผื่อว่าไปทำธุรกิจของตัวเองแล้วมันเกิดเจ๊ง แล้วไม่มีเงินจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถ เอาไว้เป็นฐานครับ หรือว่าถ้าเรามีใจรักเนี่ย เช่นข้าราชการครู เออ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าถ้าเราเกษียณออกมาเราก็มีเงินเกษียณ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ ในโรงเรียน แต่ถ้าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ย มันก็มีเงินเกษียณให้นะครับ แต่ถามว่า เงินเดือนพอกินไหม อ่า ผมให้ห้าหมื่น เงินเดือนห้าหมื่นปีหนึ่งเท่าไหร่ ห้าแสน ปีห้าแสนหักค่าใช้จ่ายเหลือแสนเดียว ผมถามว่าทำงานปีหนึ่งเหลือเงินหนึ่งแสน พอกินไหมครับ ถ้าจะซื้อบ้านราคาหนึ่งล้าน คุณต้องทำกี่ปีครับ สิบปี โอ้โห อย่างอาจารย์นัทเนี่ยหาเงินเดือนหนึ่งนะครับ สมัยก่อนเนี่ยได้กำไร สามแสน บาท ถามว่าพนักงานบริษัทเนี่ยทำงานปีหนึ่งได้กำไร หนึ่งแสน บาท อาจารย์นัททำงานเดือนเดียวได้กำไร สามแสน ผมถามว่า พนักงานบริษัททำงานกี่ปีถึงเท่าผมครับ ก็คือ เขาทำงาน สาม ปีเท่ากับผมทำงาน หนึ่ง เดือน ใครดีกว่ากันครับ ตอบถูกไหมใครดีกว่ากัน แน่นอนอยู่แล้วครับว่าอาจารย์นัทดีกว่าเยอะเลย ทำแค่เดือนเดียวเท่ากับเขาทำ สามสิบหก เดือน นี่แหละครับถึงเรียกว่า วิชาความรู้สำคัญกว่า เงินทอง นะครับ ระยะเวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันอยู่ที่หลักการหาเงิน นะครับ แล้วก็ชีวิตอาจารย์ณัฐนันท์เนี่ย มันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นนะครับ ชนิดที่เรียกว่าโอเวอร์นะครับ ถึงจะอยู่รอดในประเทศไทยได้ อย่างคนทั่วไปเนี่ยเขาจบโอ้โหปริญญาตรีก็พอแล้วรู้แล้วสมัยก่อนเนี่ย ผมดูคนจบปริญญาตรีเนี่ยโอ้โหเท่ คนนี้เท่มากจบปริญญาตรีสมัยนี้อะไรครับ ของโลก จบ เอ็ม บี เอ ยังไม่พอครับ ยังเท่ไม่พอต้องไปต่อฮาร์วาร์ดปริญญาเอก แล้วก็ ต้องเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับ เน็ตดีไซน์ ได้วุฒิเยอะที่สุดในชาติไทย ยี่สิบ ใบ รวมใบอังกฤษ สี่สิบ ใบ ค่าเรียนคอร์สละ สี่หมื่น บาท เป็นสถาบันคอมอันดับหนึ่งของชาติไทยออกวุฒิโดยกระทรวงศึกษาธิการสถาบัน ผมต้อง special คนอื่นครับ อันดับหนึ่งของชาติไทยเน็ตดีไซน์และไปต่อฮาร์วาร์ดปริญญาเอก แค่นั้นไม่พอมีแผนจะ เรียนปริญญาให้ครบเกินสิบกว่าใบด้วย อาจารย์เป็นลูกธนาคารนะครับ เป็นลูกธนาคารธนาคารหนึ่งแต่ไม่บอกว่าธนาคารอะไร โอเคครับ วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆทุกคนกันแต่เพียงเท่านี้ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกาเป็นวันเกิดของอาจารย์นะครับ ก็อายุก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปี แล้วก็วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นวันเกิดของภรรยาของอาจารย์ อายุก็ห่างกันแค่ สองถึงสาม ปีครับ โอเค วิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ